สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ มาแล้วครับกับ BYD SEAL ครับ
Don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now.
กับชุดลำโพงตรงรุ่นของ Audison ครับ มาพร้อมกับ kick sensor และประตูดูดอัตโนมัติครับ งานติดตั้งจะเป็นแบบไหนครับ ระบบเสียงจะสุดยอดยังไงครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับลำโพงคู่หน้า Audison สองโอห์มก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ DAMP Mercury Gold ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับลำโพงคู่หลัง Audison สองโอห์มก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับ DAMP Mercury Gold ที่ประตูครับ damp ทั้งสี่บานประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง center Audison Voce AV สามจุดศูนย์ ก็ติดตั้งเข้าช่องเดิมเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ตอบสนองความถี่ได้สูงถึง หมื่นสี่พัน เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นประตูดูดอัตโนมัติครับ ปิดประตูแบบไม่ต้องใช้แรงเลยครับ เราติดตั้งใหม่ทั้งสี่บานประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็น kick sensor ครับ เราสามารถใช้เท้าเตะครับ เพื่อเปิดฝาท้ายอัตโนมัติได้เลยครับ นี่ครับ ขึ้นมานิ่มๆเลยครับ แล้วเวลาปิดครับ ก็สามารถใช้เท้าเตะปิดได้ด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't show up, don't come out, don't come out, don't start caring about me now, about me now. Walk away, walk away. You know how, you know how. Don't start caring about me now.
โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ กับชุดลำโพงตรงรุ่นของ Audison ในรถ BYD SEAL คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบทำเสียงกันเลยครับ
Why do we lose so many tears? Oh, so you go again when the leading man appears.
เสียงสุดยอดครับ
Always the same thing. Can't you see we got everything going on and on
พลังเบสนุ่มลอยครับ
Every time you go away,
ครบทุกรายละเอียดครับ
you take a piece of me With you. Every time you go away, you take a piece of me with you. Go on.
โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กับสุดยอดงานติดตั้งคุณภาพในรถ BYD SEAL คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ